แล้วแน่นอนนะคะมีประเด็นเรื่องของก้าวไกลต้องไปถามคุณพิธาด้วยนะตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของพรรคแล้วนะคะคือมีประเด็นที่อาจารย์ปิยบุตรนะคะออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของคุณช่อพนิกาบอกก้าวไกลทำไมเงียบกริบขนาดนี้นะคะคุณพิธาบอกเลยนะคะจริงๆเนี่ยยังคุยกันอยู่เลยเป็นเพื่อนกันอยู่เลยเพิ่งจะไปทานข้าวทานอาหารกันมาอยู่เลยนะคะไปดูกันหน่อยค่ะนักข่าวถามประเด็นนี้เพราะวันนี้เจอคุณพิธานะคะ คุณพิธาบอกเลยค่ะคุณผู้ชมคือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต้องเสียมวลชนไปหรือไม่สิ่งสำคัญเลยเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงความรู้สึกคนในพรรคอาจารย์ปิยบุตรเองส่วนตัวนี่นะคะคิดถึงอาจารย์อยู่ตลอดค่ะคุณพิธาบอกตั้งแต่ครั้งที่เริ่มต้นตั้งพรรคอนาคตใหม่มาด้วยกันจนกระทั่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลและก็ช่วยพรรคถูกต้องตามกฎหมายเชื่อว่าพวกเราทุกคนคิดถึงอาจารย์ปิยบุตรรวมไปถึงกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ในช่วงที่ยังเป็นพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะคะ นักข่าวถามเลยมีประเด็นเกิดขึ้นแบบนี้เดี๋ยวคุณพิธาจะไปพูดคุยปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะเจ้าตัวตอบว่ายังไงคุณผู้ชมไปฟังเองค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะต้องเสียมวลชนหรือว่าไม่ได้เสียมวลชนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการ คำนึงถึงความรู้สึกของคนในพรรครวมถึงอาจารย์ปิยบุตรด้วยนะครับตัวผมเองก็คิดถึงอาจารย์ตลอดตั้งแต่ตอนที่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่ด้วยกันมาจนกระทั่งมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็ช่วยพรรคตามถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับในช่วง หาเสียงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ยังคิดถึงอาจารย์เสมอครับผมก็เชื่อว่าพวกเราก็คิดถึงอาจารย์ทุกคนแล้วก็รวมถึงกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปในช่วงอนาคตใหม่ด้วยเท่าๆกันนะครับผมก็ยังเจออาจารย์ปิยบุตรอยู่เรื่อยๆครับก็อย่างนั่นก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมาก็มีการพูดคุยกันตลอดในในในกรอบที่กฎหมายอนุญาตนะครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นเพื่อนกันเพิ่งจะไปทานอาหารรับประทานอาหารด้วยกันเองนะคะคุยกันตลอดมาขณะเดียวกันคือมีประเด็นเรื่องที่ทัวร์เนี่ยไปลงอาจารย์ปิยบุตรใช่ไหมคะนักข่าวถามคุณพิธาเลยจะอยากบอกแฟนคลับยังไงยังไงบ้างเรื่องด้อมส้มต่างๆที่ทัวร์ไปลงอาจารย์ปิยบุตรนะคะคุณพิธาบอกว่าคิดว่าความสามัคคีเนี่ยคือสิ่งสำคัญของทุกฝ่ายโดยเฉพาะการเมืองบริบทแบบนี้ขอให้ทุกคนมีความสามัคคีอดทนอดกลั้นในการที่จะแสดงออกแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเพื่อให้เรานั้นเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งค่ะ
ค่ะ